แล้วต้องมาถามแม่
ได้ไหม
มีแต่ XL
XL ก็ให้แม่ใส่ก็ได้
โอ้ยเกือบพี่โมชีวิตเพี้ยนเกือบ
หนูก็ใส่เสื้อขาวปกติ ฮะ หาประชุมแล้ว
รอประชุมครับรอทีมงานมากผมนะครับตอนนี้ทีมงาน
วันนี้อาชุม โอ้ยคือเด็กกินบักม่วง นอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เป้า อ๋อจะหมู
ว่าหอดวัง4-5 โมงแล้วครับ ตอนนอนอยู่แถวนี้
อย่าลืมนะครับแรง
<coughs> ชิมบักม่วงกันกับคุณแม่ ยายสวัสดีค่ะ
มี
ป๊าดบักม่วงบักม่วงยังนี่ หอมแท้
พี่สุชายยัง
บ่ใต้เขาเรียก
แม่หอมมากเลยค่ะ
น้ำแข็งยังไม่มาเลย
คุณแม่หอมมากเลยค่ะ มารอคิวค่ะ
ตอนนี้ยังไม่เสร็จลูก
น้ำลายไหลแล้วค่ะ
หลำหลำหลำ
ตอนนี้กำลังรอ ประชุมนะครับ รอประชุมนะครับ เอ้ยเจมส์คือว่าเป็นอันนี้มาปูหมองนางมั้ง ปูเร็วๆเพราะกูได้นางน้ำเนี่ย ตากพัดลมตากหยังหอนเอา
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาจากไหนเนี่ย มันมาจากไหน เดี๋ยวพี่เอาเกิดไปเปลี่ยน
โซเฟียมาเนียน โซเฟีย เทสเพลงนี่ให้ฟังแหน่ เมียเศร้า
อะไรเมียเศร้า
เอาก็ test เสียงเพลงนี่ไง test เสียงให้ฟังหน่อย test เช็คเสียงไมค์ไง เกมสาดมันคือสาดพื้นหน่อยแท้ วันนี้เป็นวันประชุมนะครับ ประจำสัปดาห์พี่น้อง ก็ทีมงานเราก็จะได้พร้อมใจกันใส่เสื้อขาวที่บอสแจกไว้ให้มื้อนั้นนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมื้อนี้บ่ใส่มันก็จะถูกปรับไปนะครับ จริงๆงั้นปรับก็บ่ได้อยากปรับหรอกครับ เพื่อความเป็นระบบระเบียบเนาะ ก็เลยต้องออกกฎนี้มาเพื่อบังคับใช้นะฮะให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพี่น้ององค์กรนะฮะบอสก็อุตส่าห์ซื้อเสื้อมาแจกให้ใส่เนาะเราก็ต้องใส่เนาะพี่น้องเนาะสองตัววันนี้ว่ามันตัวเดียว
หรือยังไงเดี๋ยวนะครับต้องเป็น
พี่น้องหลายคนติดใจเลยครับเราลองอยู่ในไล่สดกลุ่มปิดแล้วก็ฝากพี่น้องของกลุ่มปิดน้ำมื้อนี้ครับ
มาฮอดแล้ว
119 บาท ในร้านน้องพี่น้อง393 บาทพี่น้องเหมาไว้แล้ว999 บาทครับรอชมได้เลยว่าขอบคุณครับทั้งช่องสาวน้อยลำเพิ่นยินดีเลยก่อนนั่งอีกปีเนี่ยอู้เออมันกำลังนั่งหาอยู่นั่นกำลังนั่งเรียกอยู่นั่น
เปิดเลย
ต้องการบุคลากรผู้สาวที่ปอดบวมแม่
แต่ว่าดูเพลงเราว่าอหย่างก่อนถล่มเชียร์ถล่มแชร์แต่ว่าเพลงนี้
ขยม
ขยมเชียร์ขยมแชร์
ต้องชมแชร์แจ๊ขยมพร้อมพี่นะครับ
เปลี่ยนวลีใหม่
เอาโอเคครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วทักที่สาวน้อยเป็นแฟนเพจครับ
ขาไว้คนอื่นบอกเอง
ดูคดีแบบนี้
ของมันบอกไม่นะ
โตสาวเลยนะครับ
บอรู้ไปนี่
มันร้อนแรงครับ 40 องศานะครับ
ที่ วันที่ 11 นี้ผู้จัดการมาเดียวอย่าลืมไปขยม
ขยม
แชร์ขยมคอมเมนต์ผลงานเพลงของพี่แมนมณีวัน
เพลงไหนครับ
โคเวอร์สวยขยี้ใจ
โอ้ไอแม่น cover ของข้าเจ้ามันบ่
แมนเหมือนคืนนี้แล้วร้องดีข้างไร
ดีใจ เออ
วันที่ 11 นี้เอาไปจะเปิดได้สงกรานต์เลย
ร้องคือจั่งเพลงเจ้าของนั่นล่ะเมื่อคืนนี่
หมายถึงว่าปล่อยวันที่11บ่
เพลงไอ้แมนบัดนี้วันนะครับ
11 เมษา
11 เมษายน
ปล่อยใส่สงกรานต์เลย
ไปสงกรานต์เลยเอาไม่ต้องว่าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับขอบคุณเลยนะครับวันนี้119 บาทแจกสีเสียงจัดเต็มวันนี้ครับ
ผู้ใดมายืนพิง
คลิปนี้ฝากพี่น้องตรงนี้ครับ
คนสวย สวยที่สุด
ไปหยังจ่อยหลายจนบ่มีหม้องอันยืนแล้วติ
อ๋อเสือคือสบงามแท้เสือใส่ไหวผ้าเนี่ยสุดยอดเลยครับนี่
สุดยอดด้วย
ทำเอฟซีนะครับสุดยอดเลยครับ
โอ้ยคนตีมาได้ใส่บุญไหนงามงาม
เอ๊ะเอ๊ะเดินแบบ
พุ่นล่ะป่ามดใส่ยังรอเลยพุ่นน่ะ
อ๋อขนาดปลาโมไซยังโอ้ รอเลยครับรอขึ้นเลยครับใส่เสื้อนี่
จักรอใส่ดอกใส่เสื้อดากก็บ่เอา
โหมีไม่เห็นหรอก
เห็นจ้า
มึงก็ตองตังเลยเห็นก็ไม่เห็นเป็นไรมันเห็นไหนเปล่าแล้วมันเห็นไหนเปล่าอีเปา
มันผ่านจ้า เห็นจ้า เห็น
พูดมากเดี๋ยว เดี๋ยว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 
พี่มดโอ้ยมือไม่รู้จับอะไรมา
โอ้โหไม่ได้ทำอะไรโถเพิ่งอาบน้ำมาเช็ดขี้มาด้วย สวัสดีครับช่องอั่งเปา
ไม่ถ่ายจะให้ทำอะไรถ่ายไม่ถ่ายยู
ก็ต้องถ่ายอยู่แล้วถูกต้องแล้ว
ไม่ถ่าย YouTube จะให้ทำอะไรพี่มด
โอ้โหมันสุดยอดนะอั่งเปาอั่งเปานี่
ให้ทำอะไรกินไม่ถ่าย YouTube
ไม่ไม่ไม่ คืออั่งเปาเนี่ยเป็น YouTube ที่โอเคสุดยอดอยู่แล้ว
ไม่ได้หรอก
เป็นกระบอกเสียงของสาวน้อยสุดยอดจริง
รอครับรอเวลานะครับ
ถ้าเราไม่ถ่ายเราจะเอาอะไรกินพี่มด
ประชุมนะครับ
เอากระดาษเช็ดปากให้น้องหน่อยดู โอ้เน็ตจังเลยมันแห้งแต่มือนี่ไหม
ไหว้พระก็สิอยู่ใกล้พระ ไหว้พระ ฮะ เออ
พี่น้อง รอ พี่น้องรอชมนะครับ ซิงเกิลใหม่ของน้องปอมแปมนะครับ น่าจะปล่อยเดือนหน้านะครับ
ทีมผู้บริหารก็มาแล้วเป็นบางส่วนนะครับ
เอาเพิ่งสาวเพิ่งผสมใส่
การเดี่ยวเสียนนท์นะครับวัดโจเข้ามาแล้ว